ครับ จะเห็นว่าเวลาเราดูว่าโอเค what do you mean by affordability ความหมายคืออะไรว่า affordability เนี่ยเราใช้คำว่า household income มันมี definition ของ household income ว่าบ้านหนึ่งหลังเนี่ยมีพ่อแม่ contribution ในขันเพื่อจะซื้อบ้านเนี่ยมีเงินเท่าไหร่รายได้เท่าไหร่ต่อเดือนนะครับไอ้ assumption นี้สำคัญมากเราก็มี calculate ออกมาว่าสมมติ household income mid manager รับเงินเดือนคนละ 25,000 สองคนอย่างเงี้ย50,000 บาท 50,000 บาทกี่เปอร์เซ็นต์มาผ่อน บางคนบอก 30-40 แล้วแต่ทฤษฎีนะฮะแต่ก็จะเห็นว่า range เนี่ยประมาณ ถ้า household income 50,000 บาท เราเอาเงิน 50,000 บาทของเราทั้งเดือนเนี่ยมาผ่อนนะครับหรือมาเช่าเท่าไหร่ นะครับนี่ mid manager แล้วนะฮะ ไม่ใช่พูดถึงว่า staff ที่ทำ โรงงานหรืออะไรพวกนี้เลยนะฮะก็จะเห็นว่า affordability มันยากมากนะฮะ ก็เรามาดูว่าไอ้ ratio เนี่ยแล้วเศษ 30% เนี่ย afford ได้เท่าไหร่จะสังเกตนะครับตาม ratio เหล่านี้ คนที่ afford ส่วนใหญ่ในกรุงเทพแล้วเนี่ย เกือบ 40% less than 1 ล้านบาท ทำไมตลาดพฤกษาโต No rocket science ครับไม่ต้องถามใครก็มันใหญ่นี่พฤกษากินอยู่คนเดียวเค้กก้อนนี้ไม่มีใครทำได้นะฮะนะครับต่อมานะฮะอันนี้คือเราละ เราก็บอกว่าเราเองอยู่ประมาณนี้11นะครับ จะสังเกตนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบาย IDEO ต่อแต่จำชาร์ตนี้ไว้ด้วยนะครับ pricing นะฮะ ว่า IDEO นี่จะเป็น product ที่ติดรถไฟฟ้า นะครับแล้วจะเห็นว่า price ถ้าราคาต่อตารางเมตรเราบอกว่า 80,000 90,000 100,000มันเริ่มแพงแล้วนะแต่แสนละเศษ100,000กับ35ตารางเมตร แต่เท่าไหร่ครับ 3.5 ล้านบาท 3.5 ล้านบาท ก็ยังอยู่ range นี้นะฮะถ้า 70,000 บาทคูณนะฮะ 70,000 บาทคูณ35ก็อยู่ประมาณ range นี้เช่นเดียวกัน critical นะครับ หาลูกค้าหายังไง identify ตามว่ามีปลาอยู่ในท้องทะเลหรือเปล่าเนี่ย บอกว่าปลาเธออยู่ตรงไหนบ้างนะฮะ แล้วอันนี้ข้อน่าสนใจอีกอันหนึ่งตัวนี้สถิติของ สังคมบ้านเรานะฮะ นะครับจะเห็นว่าของเราเนี่ยอายุเรา ลองมา summation segment นี้กับตรงนี้ไปนะตรงนี้ดูสิครับเท่าไหร่40 22นี่บวกเท่าไหร่นี่40 40บวกประมาณ50 up 50% อายุต่ำกว่า34นะครับ ถ้าดูpie chart นี้แล้วเปรียบเทียบกับญี่ปุ่นหรือประเทศอุตสาหกรรมที่พัฒนาแล้วนะครับอย่างเยอรมันเนี่ย ratio หนักมาฝั่งนี้หมด Investor ของผมนะครับเป็น investor จากเยอรมันเป็นส่วนใหญ่นะครับเยอรมันบอกว่าชานนท์ของฉันนะอยู่ตรงนี้หมดเธอทำบ้านนะไม่มีใครซื้อหรอก นะครับคนถือว่าเขาไปทำ retirement home หรืออะไรพวกนี้หมดแล้วแต่ทำบ้านมือ first hand home เนี่ย นี่ครับ key ทำไม investor ใน global crisis นี้ทุกคนกำลังบอกว่า story มันคือเอเชียนะครับ story มันคือเอเชียเพราะว่า basic game เนี่ยก็คืออย่างนี้ ทั้งเอเชียและกำลังซื้อไอ้ก้อนพวกนี้ ทำอะไรเซิร์ฟอะไรเซิร์ฟกลุ่มนี้ดีกว่า นะครับถ้าจะทำกลุ่มนี้นะฮะอาจจะทำ long term retirement village ให้ชาวเยอรมันชาวญี่ปุ่นนะครับเพราะเขาหนักไปฝั่งนี้แล้ว นะครับ เวลาเราทำเราก็ต้องดู insight ของจิตวิทยาของเขาว่าเขาคิดอะไรอยู่ คนปลายชีวิตกับคนต้นชีวิตนะฮะทำ marketing ทำ branding นะฮะต้องคิดครับ อันนี้จุดที่ผมว่าใน turning point key milestone ของผมหลักๆก็คือว่าเราได้จอยกับทาง Prudential Financial นะฮะ Prudential Financial เนี่ยเขาเป็นผู้บริหารกองทุนหลายๆกองทุน รวม asset size ทั้งหมดว่า 40 billion US นะครับ กองทุนที่ผมเขาลงทุนด้วยในผู้ถือหุ้นของกองทุนเนี่ยหนักๆมาจากเยอรมันกับเงินน้ำมัน National Bank of Kuwait หรือเป็น Sovereign Wealth Fund ของ Kuwait ก็คือน้ำมัน definition ของ pension fund ของเยอรมันกับ Sovereign Wealth Fund สำคัญตรงไหน ถ้าดูสภาพของเงินในโลกนี้เงินต้นน้ำนี่เป็นเงิน pension fund เป็นหลักนะฮะกองทุน pension fund เหมือนทุกคนต้องแบ่งส่วนหนึ่งของ income ตัวเองโยนเข้ากองทุนรัฐบาลรัฐบาลก็ต้องมีหน้าที่ invest ได้ผลผลิตผลให้งอกมากที่สุดนะครับและ diversify ดีที่สุด ส่วนเงินน้ำมันเองก็แน่นอนน้ำมันจะ140เหรียญหรือกลับมา35-40เหรียญคนก็ยังต้องซื้ออยู่ดีเขามี inflow เข้ามาทุกวันเขาต้อง invest หน้าที่ของ Prudential ก็คือว่าเขาช่วย invest Prudential ก็จะมาหาบริษัทที่ ต้องการเงินอย่างเรานะครับเพื่อโตนะฮะ เราจะมี2 joint venture joint venture แรกนี่เป็น housing รอบสุวรรณภูมินะครับ7โปรเจกต์นะครับประมาณ 4,000 unit total port ว่าประมาณ 14,000 ล้านนะฮะ พอร์ตที่2นะครับอนันดา2นะฮะ ตอนแรกเราพูดถึง11โปรเจกต์ตอนนี้จะอัดไปถึง16โปรเจกต์แล้วเพราะว่า take up rate มัน surprise เราพอสมควรว่ามันดีกว่าที่เราคิดนะฮะ ตอนนี้พอร์ตนี้จะเกิน 20,000 ล้านแล้วนะฮะ อันนี้ตอนที่เราทำ investment strategy นะครับในสุวรรณภูมิทั้งหมดเนี่ยจำ pie chart ของเราได้ว่าเราต้อง name of the game is still affordability เงินผม invest ไม่หมดด้วยซ้ำผมซื้อ7 site นะครับถึงเวลาที่ fund เขาต้องกดปิด closing period ผมก็เลยบอกโอเคผมลงทุนได้เขาบอกให้เราต้องควรจะลงทุนร่วมกัน75ล้านยูโรเราลงทุนประมาณ54ล้าน เหลือประมาณ20กว่าที่ดินมันแพงเกินไปในการลงทุนเลยเรามี discipline พอที่ว่าถ้าเราหาที่เรา diversify portfolio ไม่ได้ เราบอกว่าเราขอไม่ลงทุนนะต้องมี discipline ด้วยนะครับ แต่นะครับก็จะเห็นว่าสไตล์ที่เราทำเนี่ยก็เป็น beach inspired concept เหมือนเดิมนะครับ ส่วน IBO นี่ ผมว่าตัวนี้เข้าใจง่ายแต่ตอนที่คิดที่จะทำนี้เข้าใจยากมากๆนะฮะ แน่นอนว่าที่ดินที่เราก็ identify ว่า ถ้าดูอสังหาแล้วเนี่ยเรามองว่าอสังหาเนี่ย value เนี่ยมันเกิดขึ้นตรงไหน ผมถามผมลงทุนหลังจากตอนนั้นมีปฏิวัตินะครับ รู้สึกปฏิวัติประมาณ 6-7 เดือน เราเริ่มลงทุน มันเป็นอะไรที่มันสวนกระแสพอสมควรมันเป็นวิกฤตมันเป็นโอกาสเรานะฮะ investor เราพร้อมเราก็พร้อมเราวิเคราะห์ตลาดเสร็จปุ๊บผมบอกว่าจุดอ่อนตลาดทั้งตลาดเนี่ยยังไม่มี player คนไหน เห็นความสำคัญของรถไฟฟ้าที่แท้จริง DNA ของรถไฟฟ้ายังไม่มีใครเห็น value นี้นะครับ หน้าที่ของเราคือว่าต้องไปเคลมว่าเราเป็นผู้นำในตลาดนี้นะฮะ จะเห็นว่าที่แต่ละ site ของเรานะฮะ ที่ผมหาได้อันนี้ก็เรียกว่า critical success factor ของตัวนี้คือหาที่หาเองด้วยซ้ำคุยกับนายหน้าทุกคนเองใครโทรมานะครับผมรู้หมดถ้าวันนี้นะครับถ้ามีเกมเหมือนไอ้พวกแฟนพันธุ์แท้เรื่องที่ดินติด BTS MRT ผมจะไปสมัคร ว่าผม challenge นายหน้าทุกคนว่า tell me something I don't know นะฮะเพราะผมดู Google Earth แล้วจะรู้ทุกอย่าง นะครับ จะเห็นว่าอันแรกของเราลาดพร้าว17นะฮะ25 เมตรนะครับตัวนี้ถือว่าไกลนะครับประมาณ350 เมตรตัวนี้ประมาณ 3-4 เมตรตัวนี้20 เมตร ตัวนี้ประมาณ2 เมตรตัวนี้50 เมตร มี2ตัวตรงนี้นะฮะตัวหนึ่ง6 เมตรตัวหนึ่ง30 เมตรนะฮะมีตัวหนึ่งอันใหม่อ่อนนุชนี่อยู่ข้างหน้าก็ บางคนเคลมว่า1 เมตร2 เมตรแต่ว่ามันก็อยู่ station ทางลงอยู่ข้างหน้าแต่คิดเลขกี่เมตรก็ว่ากันนะฮะ นี่คือ definition ของเรา นะครับตอนที่เรามีเงินตอนนั้นเข้ามาปุ๊บ บอร์ดของ investor ก็บอกว่า you have to invest and speed of investment มันสำคัญมากผมก็บอกว่า ถ้าผมหาที่ไม่ได้ผมก็ at the same time ผมไม่ invest นะ ภาวะไม่แน่นอนสูตรสำเร็จคือผมรู้ว่าสูตรนี้มันได้ แล้วเราก็มี commitment หาที่จนได้นะครับ เราก็สร้าง portfolio และ branding ทุกอย่างมัน reinforce ให้ความคิดของเราตลอดเวลา จะเห็นว่าเรามี strongest portfolio แล้วตอนนี้เรายังมี cash surplus สำหรับ invest ในที่พวกนี้อีกนะฮะ fund อีกก้อนหนึ่งที่เรา raise มาอีกประมาณ100 ล้านยูโร คงได้ประมาณต้นปีหน้า เรามี existing surplus ประมาณ 30 ล้าน plus 100ล้านยูโรปีหน้านะฮะ definite ไอ้ตัว IDEO เราไปได้เรื่อยๆนะฮะจะเห็นว่าตัว IDEO concept brand concept ตอนนี้มัน live ใช้ชีวิตอย่างเดียว แต่โดยที่จักรวาลของ IDEO เองต้อง complete full circle ให้ได้นี่เขาต้อง live work play นะครับ work ก็จะเดี๋ยวต้องมีออฟฟิศติดรถไฟฟ้าอีกนะฮะแล้ว play ก็มีพวก neighborhood mall ติดรถไฟฟ้านะครับนั่นคือเราทำ strategy full realization ของ brand concept อยู่นะฮะ